สบายดี สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้สาวลาวมา ลาบเนื้อแบบ เป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยจ้ะพี่น้อง <coughs> มาข้าวของของเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ ปรุงกันเลยค่ะทุกคน สบายดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่ได้เจอกันตั้งหลายวันเนาะ 2 มื้อ <laughs> บ่ได้เจอกันแค่2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป อันนี้พริกคั่ว สาวลาวคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีพริกคั่ว คั่วเองแล้วก็ซื้อเขา คั่วเองจะทำให้หอมจ้ะ ก็เลยใส่ไปพร้อมๆกันเลย ผักลงไปเลย ต้นหอมแล้วก็หอมแดง หอมใหญ่อะจ้ะพี่น้อง เอ้ย หอมแดงเนาะ ไม่ใช่หอมใหญ่ นี่ ผักเราก็ใส่ลงไป <laughs> สาวลาวชอบกิน ใส่ปลาแดกนิดนึงพี่น้อง โอเค ประมาณนี้นะ คนไหนที่ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่สาวลาวชอบกิน ใส่น้ำปลาแดกนิดๆ มันจะทำให้อร่อยจ้า ใส่ดีขมๆจ้ะพี่น้อง โอ้ หยดละ นี่ลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ขมอำลำ นี่ ผงนัวเรา สาวลาวใส่ลงไปในน้ำปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่สาวลาวบ่ค่อยใส่แป้งนัวหลายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลาย เพราะลาบเนื้อถ้าเราใส่ ชูรสหลายมันก็บ่แซ่บ แต่แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง สาวลาวชอบ แบบ รสชาติของเนื้อสุดๆอะ ไม่ชอบปรุงแต่งอะไรมากมาย โดยเฉพาะแป้งนัว ใส่แต่อย่าบ่ต้องหลายเกินไป ใส่นิดเดียวพอ สุดยอดค่ะ อร่อยค่ะ โรยด้วยผักอีกรอบหนึ่งจะได้สวยงามจ้าทุกคน เดี๋ยวสาวลาวไปเฮ็ดแจวกันเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวลาว ลาบเนื้อให้กินเลยจ้ะพี่น้อง ให้ตัวเองกินเนี่ยแหละจ้ะ โอเค นี่มีแมงวันมาตอม ผักมาเป็นถาดเลยจ้าทุกคน มามามากินกัน4คน นะคะ ข้าวเหนียวเรา <laughs> ออกคลิปค่ะ โอเค อ่ะ ตั้งกล้องกินกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน มาเด้อกินลาบน้ำกันจ้ะ รอบเช้าจ้ะ ใส่ยัง ไม่พอน้ำปลา น้ำซุป จ้า มีมิ้วค่ะ นั่นน่ะ โอเค น้ำปลาใส่เยอะมาก ลูกบอกว่าจืด ใส่ซะเลย มีลาบใส่หนังด้วยนะ พอดีสาวเราชอบกินนึกถึงตอนเด็กจ้ะ เวลาเนื้อมันไม่พอใช่ไหมแม่ก็ใส่หนังลงไปอย่างเงี้ย มันก็สุดยอดละ มาเด้อมาเด้อทุกคนจ้ะ กินข้าวด้วยกัน รอบเช้าจ้ะ อร่อยค่ะ ผักเรามาเต็มถาดเลย มันท้วงไปก่อน เดี๋ยวขมๆหกไปนิดนึงช่างมัน ขยับเข้าบ้าน ผักที่เราไปเอามาเมื่อวานนะแบบขนาดกินกับลาบ ไม่เรียกผักกินข้าว ซื้อเนื้อมาครึ่งกิโล ครึ่งกิโลถือว่าเยอะแล้วเนี่ย ไม่นั่งมานี่เหรอ ลองใหญ่เลย
ไม่มีเพื่อน
น่ารักมากเลย
ไม่ได้ขนาดรักคนเดียวดุด้วย
สายโหด ผักก็จะเลือกกินพี่น้องเอ้ย ครับ
มองอะไร
เช็คมองตะวันกิน
ก็ชื่อน้องมิ้วเนี่ย น้องมิ้ว น้องมิ้วผู้ดุร้าย
คุณตะวันไม่มองกัน
ไม่รู้
ตะวันจะขยับนะ นั่งกินอยู่นั่นแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าถึกใจก็ได้ กดติดตามก็ได้จ้ะ ลืมแล้วเนี่ย แจ่วก็แซ่บจ้ะ สดน้ำอีกนิดนึง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามในเด้อทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวลาวไปก่อนแล้วจ้า สบายดีจ้า